ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มารีวิวเกี่ยวกับการเช็คสถานะของ เบอร์ของเรานะว่ามีการใช้ ลงทะเบียนซิมหรือยังนะครับ ก็ในที่นี้ก็คือไปเครื่องไหนก็ได้นะไปที่ศูนย์ก็ได้นะครับหรือว่าอันที่สองคือถ้าลำบากไปเราก็สามารถที่กดที่ มือถือของเรานะครับโดยการกด *151# นะครับก็ โทรออกได้เลยนะครับก็มันจะบอกสถานะในการว่า มันจะบอกเบอร์โทรของเราแล้วมันจะบอกสถานะของ ซิมของเราว่าเป็นรายเดือนหรือว่าเติมเงินแล้วก็ จะบอกว่า เราได้ ลงทะเบียนซิมแล้วก็ลองดูนะครับสักครู่
015ที่ช่อง 2ค่ะ เชิญหมายเลข 4015ที่ช่อง 2ค่ะ
ก็โอเคนะครับวิธีการเทคนิคน้อยๆนะครับที่สามารถจะรู้ว่าเรา ลงทะเบียนซิมหรือยังเพราะว่าเดือนมกราคมนี้มันก็จะปิดแล้วนะครับว่าจะบุคคลไหนที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับลงทะเบียนซิมที่ตามศูนย์ต่างๆก็สามารถที่จะ ซิมจะดับนะครับก็เหลือไม่กี่เดือนนะครับก็ขอบคุณครับขอสไลด์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ